ไอ้คนนี้ด้วยปะเนี่ย เนี่ย เนี่ยมองใหญ่เลย พี่กีดวันที่หกปลอมหมดเลยปะ
ครับผม
ได้สองคนเลยเนี่ย
โดนเยอะมาก โดนประมาณเกือบสิบล้านได้เราอะ
อืม
แสดงว่าโดนก่อนที่เราจะยืมตังค์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เอ๊ะแล้วมันมีอะไรที่เราหลุดหลุดไปขายเขาบ้างเหรอวะ
ฮะ อะไร
ไม่มี มีแต่จำไงพี่ปืน
ไม่คือถ้าคิดอย่างนี้นะก็คือเงินทั้งหมดที่เรามีอ่ะ อืมตรงหัวเนี่ย อืมแป๊บนึงนะ แรงนะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแต่เป่าแปรแรงข้างในปุ๊บเป็นเงินเลย น้ำเงินมันจะไหลออกมา ต้องเฉือนเท่านั้นและจำนำบาง
ลายมือเดียวกันหมด สัมภาษณ์ค่ะพี่ อืม ก็คือมีลูกค้าเอาทองเข้ามาจำนำค่ะเป็นทองที่ เป็นทองชุบไส้เงินเนาะสอดไส้เงินแล้วตะขอเป็นทองจริงเข้ามาจำนำในร้าน และทำเป็นขบวนการนะคะ เป็นพวกเขาหมดเลยประมาณสิบสองคน ผัดมาอย่างเงี้ยประมาณห้าห้าอาทิตย์ค่าเสียหายทั้งหมดก็ประมาณเก้าล้าน เก้าล้านเก้าล้านบาท ก็ชวนคุยค่ะแล้วก็เอาทองเข้ามาจำนำบอกว่าทำงานเอ่อก่อสร้างต้อง เอาเงินไป เขาเรียกว่าไงนะออกแทนนายหน้าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความน่าเชื่อถือแล้วก็ให้เราตรวจทองอะไรปกติแต่การจำนำเนี่ยเราไม่สามารถจะทำเขาเรียกว่าไงอ่ะกรีดทองลูกค้าดูได้ข้างในอะค่ะ ใช่ ตอนแรกจะเป็นลุงแก่ๆเนี่ยเดินเข้ามาก่อนจำนำทองเอ่อสี่บาทบาทละสองหมื่นสี่พัน ก็พอจำนำได้ปุ๊บอีกคนนึงก็จะเดินเข้ามาแล้ว เข้ามาปุ๊บจำนำเหมือนกันมีคนลาวด้วยคนไทยด้วยแล้วบางทีก็เดินพร้อมกันเข้ามาแบบคนนึงเดินปุ๊บอีกคนนึงเดินตามแล้วก็แยกกันแกล้งไม่รู้จักกันอยู่ในร้านนะคะ แล้วทุกคนจะเป็นยอดจำนำที่แบบเจ็ดหมื่นสอง เก้าหมื่นหก แสนสองจะเป็นยอดเดิมๆยอดเดิมๆลายเดิมๆน้ำหนักทองเท่าเดิมตลอด ทราบอีกทีวันที่สิบสี่ค่ะวันศุกร์ที่สิบสี่สิงหา ก็คือสังเกตว่ามันเป็นลายเดิมน้ำหนักเดิมซ้ำซ้ำซ้ำอย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วก็เป็นลูกค้าเริ่มหน้าเดิมแล้วพอเราเริ่มชินกับคนที่เขาเอามาจำนำพอเสร็จปุ๊บก็เลยลองหยิบทองขึ้นมากรีดดูกะจะชดใช้เลยถ้ามันเป็นทองจริงอ่ะกะจะชดใช้แต่กลายเป็นปลอมทั้งหมด
ไม่ได้อะ
ใช่ค่ะตรวจไม่ได้แล้วตรวจดูตามตะขอตามอะไรก็คือเป็นทองทั้งหมด คือตะขอเนี่ยเขาใช้ทองจริง ใช้ทองจริงตามเส้นนี้ก็คือชุบหนามากตอนเป่าไปยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยจะรู้เลยเป็นทองปลอม ขบวนการแน่นอนค่ะตรวจกล้องวงจรปิดมาเดินเข้ามาในร้านเนี่ยทั้งวันอ่ะพวกเขาหมดเลย และจะไม่ได้ใช้รถยนต์ในการเดินในการขับมาคือจะไม่จอดหน้าร้าน จะเดินมา จากทางแบบทางซ้ายทางขวาอย่างเงี้ยค่ะ จะเดินแยกเดินมา อืม ลายเอ่อลายเดิมๆเลยค่ะลายเบนซ์ โอ ซี ค่ะมีประมาณเท่านี้เลยแล้วก็โซ่ฝรั่งอืม ส่วนมากตอนนี้จะเป็นสามลายเขาจะมีแค่สามลายไม่มีนอกเหนือลายอื่นเลย ก็มาแจ้งความแล้วค่ะแล้วก็ ระหว่างการจับได้วันที่สิบสี่วันที่สิบห้าคือปิดร้านตรวจสอบสต็อกเลยว่าเสียหายไปเท่าไหร่แต่วันที่สิบห้าเนี่ยคนร้ายดันแบบเดินเข้ามาในร้านพอดีก็เลยจับได้หนึ่งคน
เขายอมรับไหมครับ
ไม่ค่ะยัง
แต่เห็นหน้า
แต่ ใช่แต่เห็นนะเราเราจำได้ว่าเขาเคยมา ก็ย้อนกล้องดูก็มีหลักฐานว่าเขาเคยมา และในในกล้องก็มีหลักฐานทุกคนนะ มีหลักฐานทุกคนเห็นหน้าหมด
อันนี้ก็เลยเข้ามาแจ้งความ
ใช่ค่ะเข้ามาแจ้งความ ทั้งหมดตอนนี้ถ้าตีได้คร่าวๆเกือบจะทั้งหมดนะคะอยู่ที่เก้าล้านหนึ่งหมื่นสามพัน ยังไม่รวมอันที่เราแบบ ใช้เป็นตัวอย่างหรือเผาไปแล้ว อืม